สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในหัวข้อของการลง Stem นะครับ ว่าผมมีเทคนิคในการเพิ่มรายได้ยังไง โดยผมจะยกตัวอย่างจากแปลงของผมนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเพียงแปลงแครอทแล้วก็แปลงของข้าวโพดนะครับ โดยในตัวอย่างของผมเนี่ยมีผลผลิตที่ได้ต่อวันจะเป็น85 ผลใช่ไหมครับ แล้วก็แปลงข้าวโพดได้ 51 ผลเท่ากับ 1 วันเนี่ยผมจะได้ผลผลิตทั้งหมด 136 ผล พวกแปลงอื่นๆนี้ผมจะยังไม่เอามานับนะครับ เพราะเดี๋ยวจะยิ่งสับสน ทีนี้มาคำนวณกันต่อครับ เท่ากับว่า 136 ผลของที่ผมมีเนี่ยหารกับจำนวน 10 เมื่อนำไปแลกเป็นลูมิใช่ไหมครับ ผมจะได้ 13.6 ลูมิ แต่ว่าต้องลบ 5% ด้วยนะครับ ในกรณีที่ขายที่คาย หรือว่าใครที่ขยันอาจจะนำไปขายในกลุ่ม Facebook ก็จะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะครับ จะไม่โดนหัก 5% เท่ากับว่าผมจะได้ 12.92 ลูมิต่อวัน ถ้าดูจากราคาลูมิตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 3.45 ก็จะนำค่านี้มาคูณนะครับ คูณ 3.45 เท่ากับจำนวนเงินต่อวันที่ผมจะได้จาก 2 แปลงนี้เป็น 44 บาท 57 สตางค์ใช่ไหมครับ ต่อมาผมจะนำรายได้ส่วนนี้มาคำนวณนะครับ 44 จุด ผมจะปัดเป็นกลมๆนะครับ เป็น 44.5 พอ 44.5 บาทต่อวัน APR เช็ค APR เป็น 33.2 นะครับ ซึ่งจริงๆในส่วนของ APR เนี่ยมันจะมีโอกาสสวิงขึ้นและลงด้วยนะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์คำนวณตัวเลขคร่าวๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่เป๊ะ แล้วก็ในส่วนของทุกวันเนี่ย APR จะเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็ปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เปลี่ยนก็คือราคาของ Lumi และ USDT นะครับ ทำให้รายได้ตรงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนไปอาจจะมากขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการทบต้นทบดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังก็คือวันแรกเนี่ยผมจะได้ 44 บาท 50 สตางค์ใช่ไหมครับ ถ้าผมไม่ได้เอาเงินส่วนนี้ขายออกมา ผมนำเงินจำนวนนี้ลงแปลงต่อ เท่ากับในวันถัดไปนะครับ ผลผลิตผมจะได้ขายออกมาเป็นเงินได้มากขึ้น 4 สตางค์นี่ครับ วันต่อไปผมจะได้เงินมากขึ้นเป็น 44 บาท 54 สตางค์เพิ่มมานิดหน่อย มาวันที่ 2 ครับ 44 บาท 54 สตางค์บวกกับผลผลิตวันที่ 2 ก็จะได้กัน 89 บาท วันที่ 2 เราก็จะได้เงินจากดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 8 สตางค์ใช่ไหมครับ ซึ่งทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มาดูเมื่อครบ 1 เดือนครับ ผมจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นวันละบาท 23 สตางค์ ซึ่งในกรณีถ้าผม ปลูกผักและนำขายออกมาทุกวัน 1 เดือนผมจะได้เงิน 1,335 บาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมไม่ถอนออกมาเลยและลงแปลงไปตลอด 1 เดือนถ้าผมนำเมล็ดออกมาขาย ผมจะได้เงินมากขึ้นจาก 1,335 เป็น 1,353 บาท บวกมาเกือบๆ 20 บาทใช่ไหมครับ และถ้าผมใช้วิธีนี้เนี่ย ขายผลผลิตลงแปลง ขายผลผลิตลงแปลงไปเรื่อยๆ จนครบ 1 ปี ผลลัพธ์ที่ได้จากวันละ 44 บาทใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น นี่ครับ ส่วนตรงนี้ 16,242 บาท คือจำนวนเงินในกรณีที่ผมขายเงินขายผลผลิตและแปลงเป็นเงินออกมาทุกวันนะครับ ซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนตาม APR แล้วก็ราคาของ USDT และ Lumi นะครับ แต่ถ้าผมใช้วิธีทบต้นทบดอกลงแปลงต่อเนื่องทุกวัน ผมจะได้เท่านี้เลยครับ 19,270 บาท ซึ่งได้มากกว่ากัน 3,000 กว่าบาท หรือตีเป็น 18.64% นะครับ โอเค ผมจะแล้วในกรณีที่ราคาเหรียญ USDT ขึ้นหรือลงล่ะ ตรงนี้ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าการลงทบต้นทบดอกเนี่ย ถ้ากรณีที่ราคาเหรียญ Lumi และ USDT ลง เงินดอกเบี้ยทั้งหมดที่เราสะสมมามูลค่าก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มขึ้นเราก็จะได้เงินดอกเบี้ยทั้งหมดเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับ ในตอนนี้ราคาเหรียญ USDT อยู่ที่ 34.1 นะครับ 34.1 ถ้าผมได้เงินตรงนี้นะครับ ดอกเบี้ยทั้งหมดต่อ 1 ปี เป็น 19,270 บาท เท่ากับถ้าผมถอนแปลงมาผมจะได้ 565 เหรียญ USDT ใช่ไหมครับ แล้วถ้าตอนนั้นล่ะ USDT เหลือเพียง 33 บาท เท่ากับเงินจากที่ผมจะได้ 19,270 เนี่ย จะเหลือ 18,648 บาท มูลค่านะครับจะลดลง แต่ซึ่งจริงส่วนเนี้ยก็ยังมากกว่าวิธีที่ผมขายออกตลอดอยู่ดีนะครับ อยู่ที่การยอมรับความเสี่ยงนะครับ ว่าจะกล้ารับความเสี่ยงมากแค่ไหน เพราะเงินเนี่ยครับอาจจะลดลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้ ต่อไปลองกรณีที่เหรียญ USDT ขึ้นไปที่สัก 37 บาทนะครับ ถ้าเหรียญ USDT ขึ้นไป 37 บาทเนี่ย จากเงิน 16,000 ตอนแรกที่ผมขายออกทุกวันเนี่ยครับ อาจจะกลายเป็น 20,908 บาทก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ขึ้นอยู่กับเหรียญลูมิด้วยเช่นกัน นี่เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ ในกรณีที่เหรียญ USDT และลูมิค่าขึ้นลงควบคู่กันไปนะครับ และนี่ก็เป็นอีกแนวทางการลงทุนการเล่นนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าปลูกผักเสร็จแล้วจะเอาผักเอาไปขายเอาไปทำอะไรต่อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และฝาก Subscribe ช่องนี้กันด้วยนะครับ